สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาดูอัปเดตต้น Graptosedum Ghosty นะคะ แล้วก็พาไปดูต้นไม้ในแปลงที่เราปลูกลงดินล่าสุดกันด้วยค่ะ ทุกคนจำ Graptosedum Ghosty ที่คุณเคยลงไว้เมื่อ 2 เดือนที่แล้วได้ไหมคะ ตอนนั้นคุณไม่แน่ใจว่าเขาพยายามทำอะไรนะคะ มีการแยกหัวออกมาเพิ่ม แต่เขาจะมีอาการแบบนี้เฉพาะแต่ต้นที่เป็นดอกใหญ่นะคะ เห็นไหมทุกคนตรงนี้มี2หัวนะ ส่วนต้นที่เป็นดอกเล็กเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ทาดา อันนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 10 นี่เองนะคะ 10 ธันวา ก็ห่างจากตอนที่ถ่ายครั้งก่อนประมาณ 2 เดือน ปรากฏว่ากลายเป็นไม้คริสค่ะทุกคน หัวน้องใหญ่มากเลยนะคะ คือแบบโตเร็วมาก ในระยะเวลา 2 เดือนแยกหัวออกมาจนนับไม่ได้เลยนะคะทุกคน น้ำหนักหัวก็เยอะมากทำให้กิ่งโน้มเอียงลงมานะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นที่เป็นต้นแม่เนี่ยหัวก็กำลังจะแยกออกมาเป็นคริสเหมือนกัน คุณตัดกิ่งออกไปชำนะคะ ตอนนี้มีหน่อเล็กๆงอกออกมาแล้ว ส่วนต้นที่อยู่ในกระถางนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็นคริสเลยนะคะ ต้นที่อยู่ในกระถางเนี้ย อันนี้เป็นต้นแรกที่คุณมีถือว่าเป็นต้นแม่นะคะ หลังจากนั้นก็เอากิ่งไปชำแล้วก็ไปปลูกในดิน ต่อไปเรามาดูไม้ที่คุณปลูกลงดินกันค่ะ ลงไปเมื่อวันที่ 20 สิงหานะคะ ตอนนี้ก็เกือบ 4 เดือนแล้ว ดูต้นนี้ค่ะทุกคน น้องแฟรงค์ คือตอนแรกเนี่ยเห็นไกลๆแบบสีสวยมากเลยนะ คือรู้ว่าสวยแต่ว่ามันดูไม่ปกติอะ พอดูใกล้ๆโอ้ยใบเน่าแล้วอะค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องรื้อมาดูตรงลำต้นนะคะ ว่าเน่าไปหมดแล้วหรือยัง ยังไม่รู้ว่าเราจะสามารถเซฟลูกเขาไว้ได้หรือเปล่า โอ้ย หลุดง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าลำต้นเน่าแบบนี้คุณจะไม่ค่อยเก็บใบไว้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเน่าตามกันไป หน่อนี่ยังรู้สึกว่าแน่นอยู่นะคะ เราก็ตัดออกมาเลย กิ่งยังดูดีอยู่นะคะ กิ่งนี้ก็ยังดูดีอยู่เหมือนกัน วันนี้คุณไม่ได้ตัดแค่นี้นะคะ คุณตัดกิ่งอื่นไปด้วย เพราะอยากจะเอาไปขยายพันธุ์ ยิ่งตัดแล้วมันจะยิ่งมันนะคะทุกคน มันจะหยุดไม่ได้ มันต้องตัดต่อไปเรื่อยๆ นี่ได้มาเยอะเลย ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่คุณซื้อมาประมาณปีกว่านะคะ พอตัดลูกออกไปชำแล้วคุณก็เอาไม้มาลงแปลงเพิ่มนะคะ เพื่อให้แปลงมันดูเต็มมากขึ้น Echeveria Orion นี่หัวใหญ่มากเลยนะคะ น่าจะใหญ่เท่าหัวคนเลยล่ะ Echeveria Blue Rose เนี่ยปกติก็ใหญ่กว่าเพื่อนอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเอาลงดินนี่คือยิ่งใหญ่มากไปอีก แปลงนี้สีจะสวยมากนะคะ เพราะเขาได้แดดแรกตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเลย เราก็จะได้แดดจนถึงประมาณบ่ายสองนะคะ ในฤดูร้อน พอเห็นกิ่งดอกเนี่ยคุณจะเด็ดทันทีนะคะ เพราะไม่งั้นเพลี้ยจะมา มันจะมีเพลี้ยสีดำเล็กๆนะคะ คอยเกาะตามกิ่งดอก เพลี้ยดำพวกนี้จะมาดูดน้ำจากใบนะคะ ทำให้ใบหงิกงอแล้วก็เสียรูปทรงไปหมด ต้นนี้ก็มีทั้งลูกทั้งดอกนะคะ ข้างบนเล็กๆเนี่ยเป็นดอกทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าคุณยังไม่เด็ดเพราะว่าอยากได้ใบเลี้ยงไปวาง กอนี้เกิดจากการวางใบนะคะ Graptoveria Capella กอนี้ชื่อ Echeveria Raspberry Ice นะคะ คุณยังดูไม่ออกเลยว่ามันต่างกับ Echeveria Elegans ยังไง คุณเคยเห็นรูปของ Raspberry Ice นะคะ เวลาออกสีเนี่ยเขาจะออกสีแบบชมพูตรงขอบๆเหมือนลูก Raspberry เลย แต่ว่าเรายังเลี้ยงไม่ได้แบบนั้น ตอนนี้ที่ออสเตรเลียหน้าร้อนนะคะ คุณว่าตอนนี้สีสวยกว่าตอนหน้าหนาวอีก เพราะว่าตอนหน้าหนาวเนี่ยได้น้ำเยอะมาก สีเขาก็เลยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่หน้าร้อนปีนี้ฝนก็ตกเยอะเหมือนกัน ก็เลยจะแบบว่าอากาศขึ้นขึ้นลงลงนะ บางวันเนี่ยร้อน 30 กว่าองศา บางวันก็ 10 กว่าองศาเท่านั้นเอง ตรงนี้คุณไม่ได้คลุมสแลนให้นะคะ เพราะว่าเขาได้แดดเช้า ก็เลยจะไม่มีปัญหาเรื่องแดดแรงจนเกินไป ต้นนี้ชื่อ Echeveria Coconut Ice นะคะ ตรงขอบๆอะค่ะ สีเหมือนกะลามะพร้าวเลย น่ารักดี วันนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ดูวิดีโอ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ